เขาก็เดินออกมาจากบ้านเขาแล้วก็มาร้องเพลงให้เราฟังน้ำตรงนี้จะเป็นสีเขียวเลยนะคะ ตอนนี้เรือก็ล่องมาเรื่อยๆนะคะทุกคนก็จะเห็นบรรยากาศสองข้างฝั่งทางเป็นน้ำเป็นแบบต้นไม้เนื้อของซาลาแมนเดอร์ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้ากินอะไปดู giant salamander กันทุกคนนี่เป็นตัวแรกที่เห็นที่จีนจะเห็นหมาซะเยอะมากกว่าเป็นฉากที่เคยถ่ายทำเรื่อง Journey to the West นะคะหรือที่ทุกคนรู้จักกันดีคือไซอิ๋วหูตรงนี้ ขออาหารหนอเดี๋ยวโยนหมาล่าให้กินนะเยอะมากอยู่กันยังไงอะรู้จักกันหมดปะเนี่ยเจอซุนหงอคงในเรื่องไซอิ๋วแล้วโบคือผู้พิชิตสะพานกระจกที่ยาวและสูงที่สุดในโลก พร้อมจะขาสั่นมานานเล่ ใช้ทุนการสร้างถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทโบต้องมายืนแบบไอ้ตรงที่เป็นเหล็กนะคะไม่กล้าไปยืนไอ้ตรงที่เป็นกระจกเลยน่ากลัวมากๆสลิงแบบนั่งนะคะให้นั่งลงมาเลยยาวๆถ้าใครกล้านะโบแนะนำเลยนะคะ Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโบยังอยู่ที่โรงแรมนะคะวันนี้นะทุกคนอากาศดีมากมีแดดอ่อนๆนะคะแล้วก็พยากรณ์บอกว่าฝนไม่ตกเอออันนี้แหละดีใจสุดๆโรงแรมนะ location นะดีมากๆทุกคนเหมือนจะอยู่แบบใจกลางอะ่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะคะก็จะเจอ cable car เทียนเหมินซานแล้วค่ะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวโบลงไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไปที่อู่หลิงหยวนกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ทะเลสาบเป่าเฟิงหูนะคะโบกำลังพาทุกคนมาล่องเรือนะคะโบอยากรู้เหมือนกันว่าล่องเรือแบบทะเลสาบที่นี่จะเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโบยังไม่ถึงที่ทะเลสาบนะโบเพิ่งซื้อ ticket เข้ามานะคะอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยสิบหยวนนะคะเริ่มต้นเนี่ยเดินเข้ามาสแกนกระเป๋านะคะแล้วเขาก็จะมีทางเข้ามาให้เราขึ้นบัสก่อนนะคะเริ่มต้นเนี่ยขึ้นบัสนะแล้วเดี๋ยวต่อไปอ่ะไปไหนอ่ะตามโบนะ ทุกคนคะรถบัสนะทั้งคันนะนั่งแค่สองคนเขาก็ออกนะออกเร็วมากแป๊บเดียว หนึ่งสอง นาทีออกเลยนะคะ
그래서 산이 잘 안 떨어지고 많은 거고 한여름은
อยู่ค่ะมา
좀 덥고 근데 일 년으로 따졌을 때는 산을 볼 수 있는 확률이 제일 높을 때가 여름 보면은 설경이 있잖아.
ตอนนี้โบมานั่งรอบนเรือเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะรอคนอีกนิดนึงมั้งเขาถึงจะออกนะคะ
이십오 도 삼십 도 가까이 됐다고 그냥 바닥에 그냥.
นั่งบนเรือได้ประมาณแบบไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ เรือก็ออกเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเขาจะพาไปดูธรรมชาตินะ มีแม่น้ำมีป่า มีธรรมชาติอะไรเงี้ย คือล่องเรือไปเรื่อยๆ โบแอบดูแบบคลิปของคนอื่นนะ เขาจะมีแบบการแสดงบนเรือด้วยนะทุกคน แต่ว่าเป็นการแสดงอะไรยังไงเนี่ยต้องไปดูคลิปนะ ตอนนี้เรือก็ล่องมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะเห็นบรรยากาศสองข้างฝั่งทางเป็นน้ำเป็นแบบต้นไม้นะ
喽哎，接待哟，活力哟，新郎妹妹哟，咿哟哎，摆上喽哎，哟呼。
เมื่อกี้นะคะมีคนแต่งชุดแบบชาวบ้านอ่ะเป็นชุดแบบ traditional ของที่นี่นะคะเขาก็เดินออกมาจากบ้านเขาแล้วก็มาร้องเพลงให้เราฟังนะคะแล้วพอตอนสุดท้ายอ่ะเขาพูดว่าอู้ฮู้อะไรเงี้ยแล้วไกด์คนเกาหลีนะข้างหน้านะเขาก็เหมือนแบบบอกลูกทัวร์เขาแบบให้อู้ฮู้ตอบกลับก็แบบอู้ฮู้อะไรเงี้ยตอบกลับเขานะคะ
지금부터 박수 치세요. 바이바이.
哎呀，
저는 몸도 흔들면서 열심히 할게요.
น่ารักมากเลยทุกคนเมื่อกี้ผู้หญิงที่เขาร้องเพลงนะเสียงใสมากเสียงเพราะมากนะคะตอนสุดท้ายอย่า
예. 얘네들이 풍속문화가 특이한 풍속문화를 가지고 있습니다.
ลืมนะยูฮูใส่เขาด้วยนะ
어, 얼마 했어요? 차는 무슨 차 타고 다녀요? 한번 보시고요. 우리나라에서 이런 바위들 보면 다 촛대 바위죠, 그죠? 소대에서 이, 삼 미터 위로 보시면 반들반들한 게 있죠. 자세히 보시면 한 아가씨 옆모습 얼굴이 소도 있고 웅도 있고, 예. 큰 아기 고기를 세워놓으면은 저보다 더 큽니다. 이 미터가 넘습니다. 우리나라 도롱뇽 아시죠? 도롱뇽 비슷하게 생겼어요. 사람이 손발처럼 발이 있고 발가락도 있습니다.
เรือของโบนะคะก็จะขับผ่านบ้านเรือของชนเผ่านะคะว่าเขาใช้ชีวิตยังไงอยู่บนเรือเรือของเขาเนี่ยจะ
탐사 준비해가지고 지금 지나가고 있는 곳,
หน้าตาเป็นยังไงนะคะเป็นลวดลายแบบไหนทรงแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะให้เราเห็นวิถีการใช้ชีวิตของเขานะคะ
안 보이지 만 옛날에 는
โบสังเกตนะคะบนเรือนะคะทุกลำเลยนะ
저 산에 몇 채 살 고
ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเห็นแบบหนังสัตว์อะทุกคนที่เป็นขนมีขนนะคะ
저쪽 끝 에도 몇 채 살 고 한 번 시집 을 가고 나면은 그 의 평 생이랍니다.
อยู่ทุกลำเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นแบบธรรมเนียมของเขาหรืออะไรหรือเปล่าที่แบบเอามาห้อยหน้าบ้านนะคะ
그래서
เดี๋ยวจะลองถามเจ้าหน้าที่ดูนะ
적 게 오는 애들 이 도 이제 트레킹 코스입니다. 트레킹 하다 보면 산 꼭대기 위에 산적들이 살던 흔적이 있거든요. 건물들도 지금도 있고 그 곳까지 올라가려면은 저를 기준으로 해가지고 저보다 조금만 더 뚱뚱한 사람이면은 못 지나가는 곳.
เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ ที่เป็นหนังสัตว์อันนั้นนะเขาบอกไม่ใช่สัตว์นะ มันทำมาจากฟางนะคะเหมือนเอาไว้คลุมกันฝนอะไรประมาณนี้นะคะ
저 뒤 에 다른 팀 도 탔 잖아 요. 태국 사 람.
น้ำตรงนี้จะเป็นสีเขียวเลยนะคะ ทุกคนคือแบบเขียวมรกตเลย แล้วก็ตัดกับเขียวธรรมชาติแบบนี้นะคะ แบบดีมากเลยอะแบบมันสดชื่นนะคะ
우리 아까 배 탈 때 저랑 얘기 하던 아 가씨 보셨죠?
ธรรมชาติสมบูรณ์มากๆนะคะ
저 뒤에
妹子谁？身穿花衣给给子给，花围裙内两个妹子谁？上是给，下是给，给子费多少钱？钱是牛鸭子喂，你早些来呀，大姐谁哟喂。
บ๊ายบาย谢谢你
不用谢，拜拜。
บ๊ายบายทุกคนค่ะโบลงบัสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ล่องเรือนะคะ แบบ trick นะโบจะแนะนำนิดนึง คือน้ำตกอันนี้มันอยู่แถวๆที่เราอะซื้อ ticket เนี่ยแหละค่ะ ห่างกันที่ซื้อ ticket ประมาณแบบ สองสาม นาทีอะไรเงี้ย พอตอนเราล่องเรือเสร็จเราลงมานะ เราขอพี่คนขับรถบัสนะ ขอลงก่อนตรงจุดน้ำตกนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบลงบัสไปที่จุดแบบ bus station อะไรเงี้ยแล้วก็เดินขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยจะได้ไม่เหนื่อยนะ ทะเลสาบเป่าเฟิงหูที่โบพาไปนะคะ ทุกคนเขาอยู่ใจกลางเขตอนุรักษ์อู่หลิงหยวนของเมืองจางเจียเจี้ยเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ด้วยนะคะ จริงๆ อยากให้ทุกคนมานะ ถ้าทุกคนมีเวลาสัก สามสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินสะพานกระจกนะ แต่ว่าต้องเที่ยวที่นี่กับโบก่อนนะ เที่ยวให้หมดทุกที่ของที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวตามโบมานะ สะพานที่โบแบบชวนเพื่อนๆคุยเดินมานะเขาเรียกสะพานแห่งความสุขนะคะ Happiness Bridge นะคะทุกคน เดี๋ยวกำลังเดินไปดูว่าข้างบนเป็นอะไรนะคะ แต่คิดว่าเป็น landscape นะคะโบเจอสะพานอยู่ข้างหน้านะคะ เป็นสะพานไม้แบบโซ่นะคะ ทุกคนนี่สะพานนี้นะคะรองรับได้แค่สิบคนเท่านั้นอย่ามาเกินนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะ น้ำตกนะทุกคนสวยมาก นี่น้ำตกน้ำตกน้ำตก โอ้ เขาถึงบอกว่าตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่นะคะ ทะเลสาบเป่าเฟิงหูนะคะ วิวน้ำตกก็สวยนะคะ แล้วก็ข้างหลังอ่ะมีต้นไม้ที่เป็นแบบใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะคือแบบยิ่งดีเลยนะเนี่ย พอเดินน้ำตกเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะคะ เห็นเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีสลาแมนเดอร์ด้วยนะ
Salamander meat.
ทุกคนค่ะตรงนี้นะคะ เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเนื้อของสลาแมนเดอร์นะคะ น่าจะเป็นแบบรสชาติแหละเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้ากินอ่ะ แล้วตรงนี้นะคะเขาก็มีโซนแบบให้นั่งพักนะ จิบชาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็มีขายชาด้วยนะคะ ไปดู giant salamander กันทุกคนอยู่ตรงไหนอะ โอ้เจอแล้ว ทุกคนไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าตรงนี้คือสองตัวนะคะ คือตรงนี้นะหนึ่งตัวนะ ตัวเล็กนะ แล้วก็อันเนี้ยตัวยาวนะ เนี่ยตัวยาว ใหญ่มาก หัวทางไหนอะอ๋อนี่นี่นี่เอาหัวมาโดนกัน
那么那么个复活，那么那么。
ที่นี่เขาก็ให้มีผูกผ้าแดงขอพรด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็แบบมาห้อยตามกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ น้องอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะสองตัวนะคะ ทุกคน ในกล้องนี่ไม่แน่ใจว่าเห็นน้องหรือเปล่านะคะ แต่น้องมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ อยู่ในบ่อนี้นะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กสลับกันนะ จุดตรงนี้นะคะก็เหมือนเป็นเวิร์กเป็นวิลเลจอะไรสักอย่างที่แบบว่ามีน้ำตกนะ มีแบบปลาให้ดู มีนวด มีน้ำชาให้นั่งดื่มอะไรเงี้ย มีของขายที่ระลึกนะคะ ตรงนี้น่าสนใจนะ นี่เป็นตัวแรกที่เห็นที่จีน จะเห็นหมาซะเยอะมากกว่า นอนนิ่งเลย และน้ำตกด้านหลังนะคะ เขาบอกว่าเป็นฉากที่เคยถ่ายทำเรื่อง Journey to the West นะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีคือไซอิ๋ว หูตรงนี้ปลาคาร์ฟหรือเปล่า น้องเห็นโบมาก็เลยว่ายมา ขออาหารหนอเดี๋ยวโยนหมาล่าให้กินนะ เยอะมากอยู่กันยังไงอะรู้จักกันหมดปะเนี่ย เจอซุนหงอคงในเรื่องไซอิ๋วแล้วอยู่ตรงนี้ ค่ะโบก็เดินลงมาจากน้ำตกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินลงมานิดเดียวเองนะคะ ก็จะเจอจุดจอดรถบัส แล้วก็ที่เราซื้อ ticket เมื่อกี้นะคะ แล้วก็อยากทุกคนมาที่ทะเลสาบเป่าเฟิงหูมากๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คที่ใครมาจางเจียเจี้ยก็ต้องมานะคะ และที่นี่นะเขามีพื้นที่ถึง สามสิบ ไร่เลยนะคะ ความยาวอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วทะเลสาบที่นี่นะคะ ทุกคนเขาเกิดจากการสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำนะคะ เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ จนตอนนี้นะคะก็กลายเป็นทะเลสาบแล้วนะคะ ที่เราเห็นแบบล่องเรือกันนะนะสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะโบออกมาจากทะเลสาบเป่าเฟิงหูแล้วนะคะ แล้วก็โบเรียกแท็กซี่ แปดสิบ หยวนนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายที่โบถ่ายให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะคะ คือจางเจียเจี้ย Romance Park นะคะ ในนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะ เข้าไปเที่ยวนะ ก็จะเป็นวิลเลจนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบโรงละครเหมือนโชว์เหมือนการแสดง แล้วก็วิลเลจนั้นนะคะเขาก็จะแบบสร้างขึ้นมาเพื่อแบบคล้ายๆ เหมือนเป็นคือสถานที่สมัยโบราณของคนจีนว่าเขาอยู่กันยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็มีโชว์แบบเดินตามถนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าทุกคนสนใจก็มาที่นี่ได้นะคะ แต่โบขอข้ามไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไปเดินสะพานกระจกนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบกำลังจะพาทุกคนไปเดินสะพานที่ยาวที่สุดและสูงที่สุดในโลกค่ะ ราคาที่โบจ่ายค่าตั๋วนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หยวนนะคะ เขาก็จะมีให้เดินทั้งหมด สาม จุดนะคะ จริงๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งเป็นสะพานกระจกทั้งเป็นลิฟต์ทั้งเป็นเรือแล้วแต่ใครอ่ะจะเดินได้นานเท่าไหร่นะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ตอนนี้โบขึ้นบัสมาแล้วนะคะ จากจุดที่โบลงแท็กซี่นะคะ โบก็เดินมาเรื่อยๆนะคะทุกคน แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะ ขึ้นบัสก่อนปลายทางถึงจะไปซื้อตั๋วนะคะ ภาพตรงนี้ที่เขาโปรโมทนะคะ สวยมากๆเลยอ่ะ เป็นภาพที่แบบสะพานข้ามเขาไปอีกเขาหนึ่งนะคะ แล้วก็มีหมอกด้วยนะ ส่วนภาพนี้จะเป็นแบบที่มีแสงแดดนะคะ เอ้ยสวยอีกแบบนึงนะ ก็จะมีกิจกรรมแบบเยอะมากๆเลยนะ จริงๆเขาก็มีล่องเรือด้วยนะคะ แล้วก็ปีนผาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยเหมือนใส่แว่นตา วี อาร์ เพื่อดูแบบขึ้นบอลลูนแล้วก็ดูอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็มีลิฟต์ด้วยนะ ลิฟต์ลิฟต์แก้วนะคะ activity เยอะมาก อันนี้ก็เป็นล่องเรือนะคะ แต่เมื่อเช้าโบไปล่องเรือที่เบาเฟิงหูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จริงๆล่องเรือก็จะคล้ายๆกัน เชเชนี จุดตรงนี้นะคะเขาก็ให้รับถุงเท้านะคะ เอาไว้ใส่เพื่อกันลื่นนะคะ น่าจะแบบช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้เยอะนะคะ โอ้โหทุกคนอลังการมาก
玻璃桥自家
โอ้
免费打卡拍照，领取景区纪念照，请排队有序参与。
พร้อมจะขาสั่นมานานเลย นี่คือสะพานที่ยาวที่สุดแล้วก็สูงที่สุดในโลก โบบอกเลยว่าตอนนี้คือมันน่ากลัวมากๆ คือหัวใจเราจะเต้นตึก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 เลยนะคะ คือมันสูงมากๆทุกคนไม่แน่ใจว่าในคลิปเห็นว่าสูงขนาดไหนนะคะ โหน่ากลัวมากลึกสุดๆเลยนะคะ คือโบอ่ะต้องมายืนแบบไอ้ตรงที่เป็นเหล็กนะคะ ไม่กล้าไปยืนไอ้ตรงที่เป็นกระจกเลยน่ากลัวมากๆ คือมองลงไปข้างล่างเนี่ยลึกสุดๆเลยนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของกระจกใสแบบนี้ เก้าสิบเก้า แผ่นนะคะ ปูยาวไปเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเหล็กนะที่เป็นด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจกใสอยู่ตรงกลางนะคะ ความลึกของเขานะคะ ข้างล่างจากก้นเหวขึ้นมาข้างบนนะคะ อยู่ที่ สามร้อย เมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างนะของสะพานอันนี้นะคะอยู่ที่ หก เมตรนะคะ ความยาวจากแบบสุดทางเขาอันนึงไปเขาอันนึงข้างบนนะข้างหน้านะคะ ทุกคนอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ activity แบบที่โบบอกนะคะ ทุกคนมันก็จะมีแบบให้ลงลิฟต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปตรงนู้นนะเพื่อที่จะล่องเรือได้นะคะ แล้วก็มีแบบโหนสลิงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสลิงอ่ะเนาะที่แบบแต่ว่าเป็นสลิงแบบนั่งนะคะ ให้นั่งลงมาเลยยาวๆ ถ้าใครกล้านะโบแนะนำเลยนะคะ แล้วการยืนตรงนี้นะ คือเขาก็จะมีที่จับให้ทุกคนนะคะ แต่โบว่าตรงเนี้ยเสียวสุดเลยอะคือไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะคะ สะพานตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ จะเห็นวิวแบบทั้งข้างบนข้างล่างผ่านกระจกใสๆนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นรอบเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นแนวแบบภูเขาแนวแม่น้ำแนวแกรนด์แคนยอนนะคะ เห็นหมดเลยนะ ที่นี่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เดินตลอดเวลาเลยนะคะ อำนวยความสะดวกของเรานะคะ ดูแลความปลอดภัยนะ ห้ามปีนนะจ๊ะ ปีนแล้วบอกเลยว่าตุบลงไปข้างล่างเลยนะ แต่ว่าคงไม่มีใครปีนหรอกนะทุกคน ใครจะกล้าปีนแค่ยืนอยู่ข้างบนนี้ยังเสียวเลยนะ สะพานตรงนี้นะคะ ใช้ทุนการสร้างถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะทุกคนล้านบาทนะคะ แล้วก็สะพานนี้จุคนได้ แปดร้อย คนนะคะ เขามีเจ้าหน้าที่แบบเหมือนแบบเช็คอยู่ข้างหน้าตอนซื้อ ticket อยู่แล้วนะคะ ว่าไม่เกินนะคะ ทุกคนที่มาเดินกระจกอันนี้นะคะ ต้องใส่ถุงเท้าทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ไม่ยอมใส่เนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้เดินเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยของกระจกด้วย เราจะได้ไม่ทำให้กระจกก็เสียหายด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะโบก็ถึงอีกฝั่งภูเขาแล้วนะทุกคน โบคือผู้พิชิตสะพานกระจกที่ยาวและสูงที่สุดในโลก ค่ะจากสะพานกระจกเมื่อกี้นะคะ ที่โบเดินมาสุดทางแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เดินขึ้นมาหนึ่งชั้นนะคะ บันไดเลื่อนนะคะ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอแบบนี้นะเขาก็ทำกระจกแบบนี้นะคะ เป็นกระจกให้เดินแบบริมหน้าผาแบบไม่ได้กว้างมากนะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ให้เรามาพิสูจน์ใจกันอีกรอบนะคะ ว่าเรายังไหวหรือเปล่า ถ้ามีคู่รักนะบอกเลยว่าให้มาพิสูจน์ความรักตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้ววิวข้างหลังนะนี่ สะพานกระจก วิวสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เดินเล่นสบายเลย ทุกคนค่ะ ตอนนี้โบกำลังเดินกลับทางเดิมตรงสะพานกระจกนะคะ เพราะว่าโบไม่ได้เล่น activity ของเขาต่อนะคะ ข้างบนนี้มีเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ เขาชื่อว่าแฟนใส่เบอร์เกอร์นะ F A N Z A N นะ ถ้าใครหิวก็มาทานตรงนี้ได้นะคะย้ำอีกทีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หยวนนะคะ ทุกคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หยวนตีเป็นเงินไทยอยู่ที่เกือบ เก้าร้อย บาทนะคะ ราคาสำหรับโบก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่ว่าพอมาเห็นวิวเห็นอะไรแล้วโบก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคเข้าใจได้นะคะ แล้วก็เห็นสถาปัตยกรรมอันเนี้ยก็เข้าใจได้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะตรงเนี้ยก็เป็นแบบกระจกนิรภัยเลยนะทุกคน เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างให้แบบเล่นนะคะ activity เยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนก็ลองมานะคะ บาง activity ก็ต้องเสียเพิ่มนะคะ โอเค งั้นจบสะพานเพียงเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อนะ เดี๋ยวบอกนะคะ เฮ้ยทุกคนอันนี้เดินแบบตามหน้าผา อุ้ยอันนี้น่ากลัวมาก ทุกคนค่ะโบลงมาจากสะพานกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราลงมานะ เราจะต้องเดินไปขึ้นบัสนะคะ แต่จุดตรงนั้นนะคะ ก็จะมีรถตู้จอดอยู่เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มีรถตู้นะ มาถามเราว่าเราจะไปไหนนะคะ trick เนี่ยโบบอกเลยนะว่าอันนี้แบบใช้ได้จริงแน่นอนนะคะ โบบอกเขาว่าโบอ่ะจะไปโรงแรมแถวจางเจียเจี้ย เพราะว่าโบพักแถวแถวเทียนเหมินซานเคเบิลคาร์นะคะ เขาก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะไปส่งหน้าโรงแรมเลยอยู่ที่ สามสิบ หยวนต่อคนคุณจะไปไหมอะไรเงี้ย เราก็แบบเออดีนะ เพราะเราจะได้ไม่ต้องแบบไปเรียกแท็กซี่จ่ายแพงๆ หรือไปขึ้นบัสอะไรเงี้ยให้ยุ่งยากอะไรเงี้ยเขาจะไปส่งถึงที่เลย เพื่อนๆลองถามเขาดูนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไปที่จางเจียเจี้ยอยู่แล้วนะ อันนี้สะดวกมากๆ เดี๋ยวเพื่อนๆอย่าลืมถามเลยนะ ถ้าลงมาจากสะพานกระจกแล้วนะคะ แล้วก็โบจะบอกว่ารถตู้นะนี่ เหมือนแบบไม่มีคนเลย คือเขาจะต้องไปจางเจียเจี้ยอยู่แล้วไปรับคนอะไรอย่างนี้นะ เราก็เลยได้อภิสิทธิ์ตรงนั้นนะจ๊ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบกำลังจะมุ่งตรงไปที่ฉางซานะคะ และตอนนี้จุดที่โบยืนอยู่นะคะ คือจางเจียเจี้ย West Railway Station นะคะ โบจะขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงตอนหนึ่งทุ่มนะคะ เพื่อไปถึงฉางซานะคะ แล้วก็สำหรับในโซนของจางเจียเจี้ยโบแบบชอบมากๆเลยนะคะ ใช้เวลากับจางเจียเจี้ยอยู่ที่สามคืน เฮ้ยสองคืนสามวันนะคะ ก็เต็มที่มากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบอยู่บนรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่จะมุ่งตรงไปที่ฉางซานะคะโบขึ้นที่สถานีจางเจียเจี้ย West Railway Station นะคะที่นั่งที่โบจองเนี่ยเป็น Premier Seat นะคะหัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะที่นั่งตรงนี้จะเป็น private นะคะจริงๆก็เหมือนรอบที่ตอนแรกที่โบนั่งมาทุกคนเป็นห้องสี่เหลี่ยมที่มีทั้งหมดแปดที่นั่งในนี้เดี๋ยวโบรีวิวคร่าวๆนิดนึงนะเนี่ยมันจะมีปุ่มกดอยู่ด้านข้างนะคะทุกคนแล้วก็เบาะอ่ะมันก็ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะก็คือนั่งสบายเลยเป็นเบาะผ้านะคะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตแล้วก็มีตรงนี้นะคะให้เราเปิดมาแล้วก็มีโต๊ะขึ้นมานะคะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะโบอาจจะขอปิดคลิปบนรถไฟเลยนะคือเหนื่อยมากๆเลยนะคะคือไปเที่ยวที่อูหลิงหยวนแล้วก็จางเจียเจี้ยนะคะเหนื่อยแค่ไหนแต่สนุกสุดๆไปเลยมันเหมือนเราได้ศึกษาธรรมชาติได้ไป hiking trekking เบาๆนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็คงจะต้องเป็นคลิปเที่ยวที่ฉางซาแล้วนะคะเดินทางสองชั่วโมงก็ถึงแล้วงั้นไปจริงๆแล้วนะคะทุกคนยังไงฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Boe Hope So ด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวอีกนะโอเคบ๊ายบาย